Grooming น่ะเหรอ ไร้สาระ ขนฉันสวยงามเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นอกจากขนที่สวยงามแล้ว ฉันยังมีสายตาที่ดีอีกด้วย คำตอบของความฉลาดและสวยสมบูรณ์แบบของฉันน่ะเหรอ มาจาก Smart Heart นะสิ เพราะอุดมไปด้วย ดี เอช เอ และสารอาหารที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ซี พี Smart Heart อาหารแมวที่ดีที่สุดสำหรับแมวของคุณ เรารับรอง
วิเคราะห์ SAU ของ สมาร์ทฮาร์ทค่ะ จุดแข็งของ สมาร์ทฮาร์ท สมาร์ทฮาร์ททำจากเนื้อสัตว์และเนื้อปลาแท้ คุณภาพ หนึ่ง โปรตีน ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ไขมันไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม กากไม่มากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ความชื้นไม่มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และมี ดี เอช เอ ถึง สาม เท่าจากน้ำมันปลา และโคลีนจากเลซิทิน และมีแคลเซียมวิตามินต่างๆที่ช่วยเสริมสร้างและบำรุงอีกมากมายของแต่ละสูตรค่ะ จุดอ่อนของ สมาร์ทฮาร์ท นะคะ อาจจะมีสินค้าแบรนด์อื่นที่มีคุณภาพเทียบเคียงกัน และราคาถูกกว่า สมาร์ทฮาร์ท ทำให้ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อสินค้าแบรนด์อื่นเพื่อนำมาทดแทนสินค้าของ สมาร์ทฮาร์ท ได้ค่ะ อุปสรรคของ สมาร์ทฮาร์ท ณ ปัจจุบันมีแบรนด์สินค้าอาหารสัตว์มากมายหลายยี่ห้อ หลายเกรด ให้ผู้บริโภคเลือกซื้อ อาจทำให้แบรนด์ สมาร์ทฮาร์ท มีแบรนด์สินค้าคู่แข่งเพิ่มมากขึ้น โอกาสของ สมาร์ทฮาร์ท ค่ะ สมาร์ทฮาร์ท จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยการออกสูตรใหม่ๆ เพิ่มส่วนผสมที่ดีขึ้น มีช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ในการสั่งซื้อ และการโฆษณาสินค้าที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น และเข้าใจในตัว product ได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ